เปิดแล้วเซิร์ฟเวอร์ สิบเก้า เซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดในเกม Pokemon PVP คลิปนี้ผมเตรียมงบมาทั้งหมด สองพัน บาทในการลงเซิร์ฟเวอร์ใหม่ จะเป็นยังไงคลิปนี้ไปดูกันก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าเชนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม Pokemon วี ไอ พี นะครับผมนะ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยครับผมนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเกมนี้ทุกคนนะ ระบบดีมากนะครับผมนะสำหรับเกมโปเกมอนตรงนี้นะครับทุกคนนะ รูปแบบเกมก็จะคล้ายๆเกมโปเกมอนที่เราได้ทำการรีวิวไปในคลิปก่อนๆนะครับผมนะที่เอาลงในช่องแล้วนะครับทุกคนนะ แต่อันเนี้ยจะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับผมนะเป็นของ Pokemon PVP เลยครับผมนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับทุกคนนะตรงนี้ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ครับทุกคนนะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมนะ ซึ่งน่าจะเปิดวันวันที่สองครับทุกคนนะสำหรับวันนี้นะ คือเปิดวันแรกน่าจะเปิดประมาณเมื่อวานครับทุกคนนะ เปิดวันพุธเมื่อวานนะจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ สิบเก้า นะ ถ้าใครอยากมาเล่นด้วยกันก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดมาให้นะครับทุกคนนะ ซึ่งเกมนี้ก็จะมีทั้งกลุ่มเฟซทั้งกลุ่มไลน์นะครับผมตอนนี้ ซึ่งวันนี้ทุกคนผมเตรียมงบมาทั้งหมด สองพัน บาท ซึ่งผมได้ทำการเติมไปแล้วครับทุกคนนะ แล้วก็ทุกคนเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ ผู้เล่นใหม่ทุกคนแค่เราสมัคร ไอ ดี ไว้ทุกคนแม่งแจกไปเลย หมื่น point หรือ หมื่น coin ถือว่าสุดยอดนะครับผมตรงนี้ผมรับไปเลยทุกคน โอเค ผมก็จัดมาทั้งหมด สองพัน บาทขำๆก่อนทุกคนนะ ในวันแรกเออขำๆไปก่อน เดี๋ยวถ้ายอดดีเดี๋ยวผมอาจจะแบบว่าไปเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเหมือนเดิมทุกคนตรงนี้ ซึ่งผมขอลองส่องอันดับหน่อยดีครับทุกคน โอ้โห อันดับหนึ่งล่อไปสี่ล้านห้าโอ้โห ตัวก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะ ผมขอดูที่เขาใช้ตัวละครอะไรมั่งเผื่อเราไปจัดตาม อืใช้เป็นเจ้าตัวนี้มีตัว meta ปะเขาใช้เป็นตัว meta ปะซึ่งตัว meta ในเซิร์ฟเวอร์ดีครับทุกคนนะ น่าจะเป็นเจ้า BLACK KYUREM นะหุ้ยคนนี้เขาไม่มีอะแต่มีมิวทูนะ เดี๋ยวเราจะจัด BLACK KYUREM กันแล้วกันทุกคนตรงนี้ ตอนนี้เรามีประมาณสองแสน coin ทุกคนผมขอจัดแพ็คที่มันคุ้มๆกันแล้วกันนะ ซึ่งนะครับทุกคนนะเกมนี้มีทั้งกลุ่มไลน์นะทุกคนนะสามารถกดเข้าที่กลุ่มไลน์ได้เลย แล้วก็มีกลุ่มเฟซนะครับทุกคนนะ แล้วสำหรับใครอยากเติมเงินแบบผมก็กดที่เติมเงินได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนทุกคนว่าแพ็คไหนคุ้มคุ้มตอนนี้ แพ็คแรกทุกคนที่คุ้มนะน่าจะเป็นแพ็ค support ครับผมนะ ผมจัดไปเลยทุกคน ตรงนี้มันมีให้ซื้อแบบสองร้อยเวลปะเหมือนจะไม่มีว่ะสองร้อยเวลผมขอซื้อที่หนึ่งหมื่นไปก่อนแล้วกันตรงนี้ทุกคนคำเตือนหากซื้อแล้วจะไม่สามารถรับเงินคืนได้ จัดไปดีครับ รับไปหมดเลยโป้ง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 โอเค น่าจะอยู่ประมาณเวลเท่าไหร่อ่ะเวลยี่สิบเอ็ดไม่เป็นไร ขอรับ quest ไปก่อนเวลยี่สิบเอ็ดมันไม่มีแบบซื้อสองร้อยเวลหรอวะอืมมีมีมีทุกคนแต่เดี๋ยวค่อยมาจัดกันทุกคนตรงนี้นะ ผมจะไปเอา BLACK KYUREM ก่อนตรงนี้ ขอดูแพ็คสุดคุ้มหน่อยดิ แพ็คสุดคุ้มสุ่มตัวละคร เอส เอส บวกอืมแพ็คสุดคุ้มสุ่มตัวละคร เอส เอส นี่ครับผมนะ เป็น BLACK KYUREM ซึ่งจะเป็นตัวที่เป็น meta นะตอนนี้ครับผมนะ แล้วก็มีบัคคิง มีแชมเปี้ยน PIKACHU โอ้โหแล้วก็มี อินดีดีปะหนาว่าอินดีดีปะทุกคนตัวนี้ ขอดูแพ็คอื่นหน่อยดิแพ็คก็ค่อนข้างเยอะครับทุกคนนะ ตรงนี้เราเตรียมมา สองแสน coin น่าจะพอไหวอยู่ทุกคน แต่ผมขอจัดแพ็ค Black Kyurem ไปก่อนแล้วกันทุกคน เอาตัวมาก่อน เอาสักสิบแพ็คก่อนแล้วกันทุกคนนะสิบแพ็คก่อนแล้วกันตรงนี้ โอ้โห มันไม่มีแบบให้กดทีเดียวสิบแพ็คหรอวะ ตรงนี้ไม่เป็นไร จัดไปสองแพ็คละสามแพ็ค แล้วก็จัดไปต่อครับผมสี่แพ็คมาดูทุกคน สองพัน เราจะไปถึง วี ไอ พี ไหน โอเคห้าแพ็คครับผม ไปต่อหกแพ็คเอาสักสิบแพ็คก่อนนะ เอาสักสิบแพ็คก่อนทุกคนตรงนี้เจ็ดแพ็คโอเคครับผม แล้วก็แปดแพ็คครับผม แล้วก็เก้าแพ็คครับผมตรงนี้ แล้วก็สิบแพ็คโอเค ตรงนี้ครับผม สวยๆสวยๆขอดูในกระเป๋า มาแล้วทุกคนเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เป็นกล่องสุ่มอินดีใหม่ระดับ เอส เอส ต่อ จับไปเลยทุกคนโป้ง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 โอ้โหมันเป็นเศษแต่ทุกคนตรงนี้นะ มันเป็นเศษนี้กล่องอะไรอ่ะ กล่องเทรนเนอร์มือใหม่ เปิดไปเลย อ๋อ ได้เป็นเจ้าเทรนเนอร์มาครับผมตรงนี้ กล่องสีแดงกล่องอะไร กล่องอะไร โอ้โห กล่องสุ่มตัวละคร โอเค มาครับทุกคนนะ เราจับมาทั้งหมด สิบ กล่องแล้วครับทุกคนนะ ของกล่อง Black Kyurem นะครับผมนะ ก็จะมีโอกาส หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะ ที่จะออกเศษเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ ก็จะมีโอกาสออกตัวปะของ Black Kyurem มาดูกันแล้วกันทุกคนว่า สิบ กล่องเนี่ย ผมจะได้ Black Kyurem เลยหรือเปล่า มาครับทุกคนนะผมก็จัดมาทั้งหมด สิบ กล่องนะครับทุกคนนะสำหรับกล่อง Black Kyurem นะ ก็ขอจัดเทียสิบ กล่องก่อนแล้วกันทุกคน มันจะการันตีที่ ยี่สิบห้า กล่องนะทุกคนนะสำหรับเจ้า Black Kyurem ตรงนี้ครับทุกคนนะ ขอจัดไปเลยแล้วกัน สิบ กล่อง โป้งแม่งเอ้ย ได้เป็นเศษ ได้เป็นเศษ ยังไม่ได้เป็นตัว ขอรับตรงนี้ไปก่อน รับไปก่อนพลังงาน โอเค เอาเพชรแรกเลยรับไปก่อนพลังงาน แม่งเอ้ย ได้เป็นเศษ ทุกคนยังไม่ได้เป็นตัว มีอะไรให้เราซื้ออีกวะ ตรงนี้ใช้เพชรซื้อ ซื้อไปเลยครับผม รับให้หมด โอเค รับให้หมดไปเลย รับให้หมดไปเลย ฟึบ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 นี่ผมก็ไปเล่นมาบ้างแล้วนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็เวลประมาณแปดสิบกว่า ก็คือดันเวลไปก่อนทุกคนตอนนี้นะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ปั้นตัวละครขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาหาสุ่มตัวละครไปเน้นพลังกัน อันนี้ผมซื้อเลยครับผม หนึ่งพันเพชร จัดไป ซื้อไปก่อนเลย ซื้อไปก่อนเลย หนึ่งพันคอย จัดไปให้ผมสามแพ็ครับไปเลย พวกนี้ของสำคัญทุกคน อันนี้ก็รับไปเหมือนกันครับผมนะ จัดไปหนึ่งแพ็ค สองแพ็ค และก็สามแพ็คครับผมนะ โอ้โห เนี่ยทุกคน แค่เราสมัครใหม่ทุกคนเราก็ได้หนึ่งหมื่น coin ฟรีๆแล้วอะทุกคนเอาหนึ่งหมื่น coin อะมาจัดพวกแพ็คพวกเนี้ยผมว่าเฟี้ยวเลยทุกคนตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เป็น วี ไอ พี เท่าไหร่ละ ขอดูก่อนนะ ตอนนี้เลเวล วี ไอ พี ผมอยู่ที่ วี ไอ พี สิบหก เลยว่ะ เฮ้ย ถือว่าสุดยอด ถือว่าสุดยอดทุกคน วี ไอ พี สิบหก เลยว่ะ ตรงนี้ ขอดูดิ ของรางวัลผมรับมาก่อน รับมาก่อนตรงนี้ รับเพชรมา โห แจกเยอะไหมแจกเยอะนะครับทุกคนนะ เซิร์ฟเวอร์นี้ถือว่าแจกเยอะเลย เอ่อ ดูที่โปเกมอนเราอยู่ไหนวะ โปเกมอน โปเกมอน สามารถผสานได้แล้วครับผมตรงนี้ เออ ขอดูที่โปเกมอนเราหน่อยครับทุกคนนะ ตรงนี้เศษเราสามารถผสานตัวไหนได้บ้างเนี่ย เฮ้ย ผสานเจ้าตัวนี้ได้ครับผมนะ ดัสเมน โอ้โห ตัวนี้ผมน่าจะใช้เป็น meta ได้หรือเปล่า ต้องคอยดูกันทุกคนนะระดับ เอส เอส และอีกตัวหนึ่งที่เราผสานได้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ เป็นเจ้าบักครับผมนะ เออ บักคิง โอเค เป็นเจ้าด้วง ไม่รู้ meta หรือเปล่าทุกคนสองตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรอผสานเจ้า BLACK KYUREM ทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวขอไปซื้อแพ็คเพิ่มก่อนละกัน ไป เดี๋ยวเราแพ็ค PIKACHU ด้วยทุกคน เราเอาเหมาให้หมดเลย ตรงเนี้ยสี่ตัวเนี่ยน่าจะ meta อยู่แล้ว ผมคิดว่านะ เดี๋ยวเราเหมาให้หมดเลยไม่รู้สองแสน coin อ่ะจะพอหรือเปล่านะ ตรงนี้แต่ผมว่าพอว่ะ ตอนนี้ผมขอซื้อไปอีกสิบห้าแพ็คเดี๋ยวซื้อ PIKACHU ด้วย เดี๋ยวซื้อ PIKACHU ด้วย ลูดไปเลย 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 และตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับทุกคนนะ เติมเงินคูณหนึ่งร้อยนะ เออ ฟรีกล่องสุ่มทุกราคา โคตรเฟี้ยว เฟี้ยวเลย ผมบอกเลยสายเติมน้อยหรือสายฟรีทุกคนนะ สามารถมาเล่นเกมนี้แบบสบายๆได้เลยทุกคน เพราะว่าแค่โหลดเกมก็ได้ไปแล้วหมื่น coin นะ ถือว่าแจกเยอะจริงๆนะ เกมนี้ โอเค เฮ้ยกี่กล่องแล้วอะขอดูดิผมมีทั้งหมดกี่กล่องละสิบกล่องใช่จัดอีกห้า ตรงนี้ก็อาจจะช้าๆนะครับทุกคนนะ มันไม่มีให้กดซื้อทีเดียว ต้องขออภัยด้วย โอเค เมื่อกี้มันเราได้บัคคิงมาแล้วใช่ปะเราเอากล่อง PIKACHU ต่อแล้วกันนะ อีกสักยี่สิบห้ากล่อง จัดไป ตรงนี้กี่กล่องละ เออสิบสี่ครับผม และซื้อกล่องสุดท้ายไปสิบห้ากล่อง โอเค อ่ะ PIKACHU ไปต่อ อีกสิบห้ากล่อง อีกยี่สิบห้ากล่องดิ เพราะมันการันตีที่ยี่สิบห้า ตรงนี้เอา PIKACHU ไปยี่สิบห้าเหมือนกัน จัดไป สาม สี่แชมเปี้ยน PIKACHU ห้า โอเค แล้วก็หก ชิงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ มาดูกันทุกคน เจ็ด แปด แล้วก็เก้า กดรัวผมบอกเลยกดรัวช็อตนี้ ไป กดกันรัวฟึบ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 เหลือหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน coin นะครับทุกคนตรงนี้ ก็ค่อนข้างลดไปเยอะอยู่ แต่ผมก็ซื้อไม่หยุดเหมือนกัน ผมก็ซื้อไม่หยุดเหมือนกันแพ็ค โอเค ผมขอแพ็คตัวละครไงทุกคน เพราะว่าตอนนี้ตัวละครผมค่อนข้างขาด ขาดเลย โอเคครับผม ส่วนแพ็คทรัพยากรเนี่ยเราค่อยไปซื้อกัน ตอนนี้เรายังไม่ค่อยเน้นฟาร์มนะ ขอเอาตัวละครมาปั้นแบกทีมก่อน เหมือนเมื่อกี้เราได้บัคคิงมาแล้วนะ ตอนนี้เราขออีกสามตัวในกล่องนี้ให้ได้ก่อน โอเค แล้วก็จะมีมิววะที่รับได้จากการเติมอ่ะ น่าจะได้นะทุกคนคิดว่าสำหรับเจ้ามิวทูตรงนี้นะ เราได้จากการเติมเงิน ฟึบฟึบฟึบโอเค รับไป รับไปสวยๆ รับไป โอเค สวยๆครับผม อ่ะ ครบยี่สิบห้ากล่องเป็นที่เรียบร้อย ขอดูดิ มีแพ็คใหญ่ป่ะ แพ็คพัฒนา ฟึบฟึบมีแพ็คใหญ่อยู่นะ มีแพ็คพวกสุ่ม skin อยู่นะครับผมตรงนี้ โอเค อ่ะ ไปจัดแล้วกันไอ้ออนไลน์รับอะไรอะรับของหน่อย โอเค รับของรับของ ขอดูนี่มีแพ็คอะไรอีกไหม ตรงนี้เหรอ อืม ไอเทมหายาก มีอะไรให้น่าซื้อป่าวะ อันนี้คืออะไร กล่องสุ่มเพชร พี วี พี อืม ไว้สำหรับ พี วี พี ใช่ไหม ส่วนนี้อะไรอ่ะ บัตรโชคดี จาก จี เอ็ม โห เจ็ดหมื่นคือแรก คือเลือกได้ใช่ไหมทุกคน แล้วเอาไปทำพวกเมกาใช่ไหมตรงนี้ แล้วกล่องสุ่มอาวุธเทพด้วยว่ะ เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ กล่องสุ่มอาวุธเทพขอจัดมาก่อนหนึ่งกล่อง เจ็ดหมื่น coin กล่องสุ่มอาวุธเทพ โอ้โห แล้วซื้อได้ไม่จำกัด เอาก่อนหนึ่งกล่อง <laughs> ตรงนี้ โอ้โห อ่ะ เปิดไปก่อนทุกคน สิบห้ากล่องตรงนี้ Black Kyurem ได้ White Kyurem มาด้วยนะตรงนี้ PIKACHU แชมเปี้ยน โอเค ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ บัสวัวอันนี้ผมขอรับไป ไม่รู้ได้อะไรมานะ ก็รับไปเหมือนกันทุกคนตรงนี้ มา มา อันนี้อะไร อันนี้อะไร สุ่มฟรีหนึ่งครั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนจะเป็นอาวุธด้วยนะ เหมือนจะมีเป็นอาวุธด้วยนะ เหมือนจะมีอาวุธด้วยนะทุกคน โอเค ผมได้อาวุธมาแล้ว โอเค ขอให้ประสานเจ้าตัวโปเกมอนกับผม มาและแชมเปี้ยน PIKACHU แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้า Dark Kyurem ของเรา ส่วน White Kyurem ก็น่าจะยังผสานไม่ได้ครับผมตอนนี้ โอเค ขอตั้งค่าทีมก่อนแล้วกัน ในรูปแบบ auto เลยตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนทีมผมตอนนี้นะ ก็พลังอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่ง ก็จะมีเจ้าเป็น PIKACHU ครับผมนะ แล้วก็เป็นตัวของ BLACK KYUREM ครับผม แล้วก็จะเป็นเจ้าบัคครับผมนะ แล้วก็จะเป็นเจ้าดาร์คสเมนครับผมตรงนี้ ก็เดี๋ยวน่าจะไปหาอีกสักสองตัวที่เป็นตัวละคร เอส เอส นะผมนะ ที่จะมาปั้นนะครับทุกคน ตรงนี้เดี๋ยวขอดูดิบัคคิงดาร์คสเมน BLACK KYUREM แชมเปี้ยน PIKACHU ขาดอีกหนึ่งตัวในตู้ เอาอีกหนึ่งตัวแล้วกันทุกคน อีกหนึ่งตัวคือเจ้าตัวนี้ผมนะ เป็นอินดี้ เป็นอีกหนึ่งตัวเป็นอินดีดีที่เป็นระดับ เอส เอส ผมขอจับไปเลยทุกคน ยี่สิบห้า แพ็ค กดกันรัวๆกดกันรัวๆทุกคนตรงนี้ โอเค ไปไป เดี๋ยวคลิปนี้ผมน่าจะปั้นเจ้า BLACK KYUREM ให้สุดเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าอีก หกหมื่นกว่า coin เนี่ยผมจะพอหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ผมต้องจัดไอ้เจ้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปสุ่มอาวุธตำนานกันด้วย โอเค ฟึบฟึบฟึบซื้อไปเลย ซื้อไปเลย ซื้อไปเลยทุกคน ขอซื้อก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคน ผมก็ซื้อมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า แพ็คทุกคน จับไปทุกคน ยี่สิบห้ากล่อง โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วไม่ได้ตัวละครเลยเหรอ เฮ้ย ขอดูดิ ผมภาษาไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห โอเค ทุกคนทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะสำหรับตัวที่ผมเปิดไปตอนนี้ก็เหลือประมาณ สองหมื่นห้าพัน coin ทุกคน มาครับทุกคนนะ กล่องสุ่มอาวุธเทพ ผมจับไปทุกคนสองกล่อง ตรงนี้ลุยขอเฟี้ยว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 เปิดไป อุ้ยได้ไปอะไร คนนี้เทพจิตจักรกลอัจฉริยะ โอ้โห ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมขอไปใส่ให้ตัวละครของผมเลยครับทุกคนตรงนี้ โปเกมอนเราจะปั้นเป็นเจ้าดัสเมนไว้ก่อนนะครับ เราจะปั้นเป็นเจ้า BLACK KYUREM ไว้ก่อน ตรงนี้ผมมีดาบแห่งผาที่ทุกคนน่าจะได้จากการเติมเงินมานะ โอเคใส่ไปเลย แล้วก็ดัสเมนใส่เป็นอันนี้ให้ละกัน ส่วนเจ้าแชมเปี้ยน PIKACHU ของเราก็ใส่เป็นเจ้าตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผม โอเคทุกคนพลังก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย อันดับตกต่ำเตี้ยเลี่ยดิน แต่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่ สามสิบ ของเซิร์ฟเวอร์ครับผมนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดทุกคน แต่อันดับหนึ่งอะมัน bug เกิน ก็เดี๋ยวผมขอเวลาไปปั้นกันก่อนนะครับทุกคนตรงนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะว่า ไอ ดี ของผมเนี่ย เราปั้นเสร็จแล้วเราจะไปอยู่ที่ top อะไรของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะ ถ้าใครอยากมาเล่นด้วยกันก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนนะ แจกเยอะจริงๆทุกคนนะ แค่ดาวน์โหลดก็แจกแล้ว หนึ่งหมื่น coin นะครับผมนะ เป็นประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวขอตัวไปปั้นตัวละครให้โหดให้สุดให้ตึงก่อนนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ